ผมก็ไปเข้าทุกวัน
กูเดินไม่ได้เลยปกติเดินได้อยู่
ได้รับเกียรติอย่างยิ่ง
เขาอำเภอขนอม
ลืม ใส่เสื้อขาว อันนี้ของใครเนี่ย
ตัดผมได้ห้ามโกนหนวด
ควายบางนิดนึง บางประตูนิดนึง
ว่าการจังหวัดตรังครับวันนี้ มีทีมงานที่จะมาแถลงข่าว ที่โรงเรียนยังชะลอไว้ก่อนแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น
พฤษภาคม เดินทางไปบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับที่ปุราธานีตำบลลำพูน ช่วงเช้านะครับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ teleconference ไปยัง
นะครับ แต่ว่าผมกราบเรียนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนโดยตรงว่าเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่คุณหมอตุลได้ดำเนินการไปแล้วว่า ในเรื่องของการจับกลุ่มเรื่องของการผู้ลักลอบเล่นการพนันเนี่ยอย่างที่ผมกราบเรียนว่าผมมีหนังสือแจ้งท่านนายอำเภอไปแล้ว คือในหลักการเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ถ้าเกิดกรณีที่มีชุดเฉพาะกิจไปจับกลุ่มแล้วปรากฏว่า มีกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมไปเล่นด้วยอันนี้ชัดเจนความผิดชัดเจนซึ่งหน้าครับอันนี้ลงโทษตามทางวินัยอย่างเด็ดขาดได้เลยนะครับอันนี้มัน มีแนวทางการปฏิบัติอยู่แต่ส่วนกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่ากรณีที่มีคนแอบเล่นลักลอบเล่นนะครับโดยที่ผมกราบเรียนแล้วว่าโดยที่กรณีที่ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเล่นกันอยู่ทุกวันสมมติว่าทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยครับ คำถามคือเจ้าหน้าที่ไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่า หรือท่านปล่อยปละละเลยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เราจะต้องตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเราเรียกว่าเราต้องตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงก่อน ว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเจ้าที่รู้เห็นไหมหรือมีชาวบ้านไปแจ้งแล้วเจ้าที่ปล่อยปละละเลยอย่างนี้ไหมอันนี้ก็เป็นเคสที่จะต้องสอบข้อเท็จจริงก็คือต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับกับคนที่เล่นกับคนที่รู้แล้วไม่จับกุมหรือไม่ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับอันนี้ต้องกราบเรียนอย่างนั้นไปแต่ว่ายังยืนยันว่า ใครที่โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเจ้าที่เข้าไปพัวพัน หรือรู้เห็นเป็นใจอันนี้ลงโทษวินัยอย่างเด็ดขาดครับมีมาตรการอย่างเด็ดขาดนะครับส่วนกรณีที่มีการแอบเล่นแล้วเจ้าหน้าที่เราไม่รู้ต้องสอบข้อเท็จจริงว่า ทำไมเขาถึงไม่รู้นะครับก็ต้องว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับอันนี้ต้องกราบเรียนอย่างนั้นครับ
ตั้งนานแล้วตั้งแต่เกิดโรคระบาดใหม่ๆนะครับว่าในเรื่องของการควบคุมเนี่ยนะครับแล้วก็สิ่งที่จะต้องปฏิบัติก็คือ เราจะต้องไม่ ไม่ฝ่าฝืนข้อห้ามนะครับนั่นข้อที่1ข้อที่2ก็คือเราจะต้องปฏิบัติ ตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคนี่คือ2มาตรการที่ต้องดำเนินการเพราะนั้นถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งหรือพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งละเลยนะครับมันก็เช่นเดียวกันตามที่ท่านผู้ว่าแถลงไปแล้วนะครับการ ละเว้นหรือปล่อยปละละเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นความผิดก็ต้องพิจารณาโทษกันไปนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับใน เคสของ เขาวิเศษเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่ แอบเล่น นะครับในพื้นที่หมู่บ้านเล็กๆเล็กๆกระจายกันไป นะครับตรงนี้มันเป็นข้อเท็จจริงและตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ นะครับถ้าเจ้าที่ละเลยเนี่ยก็ต้องดำเนินการนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับตรงนี้แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังปรากฏว่า ยังมีการแอบเล่นกันอยู่จับกันอยู่เกือบทุกวัน นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงละเลยกันถึงขนาดนี้ นะครับไม่เกรงกลัวนี่เรามีคนเสียชีวิตจาก การติดเชื้อนะครับแล้วก็เสียชีวิต1รายแล้ว นะครับผมว่ามันน่าจะ พอแล้วนะครับสำหรับการที่ยังฝ่าฝืนกันอยู่นะครับมันควรน่าจะพอแล้ว นะครับก็ ขอร้องอีกอะไรนะครับว่า นะครับต้องปฏิบัติตามนะครับและไม่ฝ่าฝืนข้อห้ามครับ ไม่งั้นเราจะคุมไม่ได้ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นอย่าให้มันเกิดเหตุ ในกรณีเช่นนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
นะครับโดยเฉพาะของจังหวัดตรัง ในเรื่องของเคส ที่เป็นคลัสเตอร์วังวิเศษ ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ่อนอันนี้ต้องพูดไม่พูดไม่ได้อีกนะครับเรื่องนี้ ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนกับสื่อมวลชนว่า ผมได้กราบเรียนไปแล้วว่า ในไทม์ไลน์ของวังวิเศษเนี่ย จริงๆแล้วคนที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ของเราที่สอบสวนโรคเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าเขาไปเล่นมาผมย้ำอีกทีนะครับ แต่ว่าในเคสที่เกิดขึ้นที่วังวิเศษเนี่ย ชาวบ้านเขาไปพูดกันผมย้ำอีกทีนะชาวบ้านไปพูดกันว่าสาเหตุติดจากอะไร เพราะฉะนั้นในไทม์ไลน์ของที่เจ้าหน้าที่สอบสวนโรค ระบุไปเนี่ย ไม่ได้ไประบุว่าเล่นการพนัน นะครับฟังดีๆนะไม่ได้ระบุเล่นการพนัน แต่พี่น้องประชาชนไปลือกันว่าเคสที่ติดนี้มาจาก คนที่ติดไปทำอะไรมา เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นอย่างที่พี่น้องประชาชนพูดจริง แสดงว่าก็ยังมีคนแอบเล่น นะครับมีคนแอบเล่นเรื่องของการพนันอยู่นะครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าจริงๆแล้วเรื่องของการเล่นการพนันเนี่ย จริงๆแล้วผมสั่งการไปตั้งนานแล้วตั้งแต่มีโควิดรอบแรกรอบสองนะครับไม่ได้เพิ่งมาสั่งตอนนี้นะครับ แต่ว่าพี่น้องครับ ต้องโทษคนของเราที่ติดการพนันนี่แหละ จังหวัดมีมาตรการแล้วก็ยังแอบเล่น แอบเล่นไม่ว่าเล่นแล้วก็ไม่ได้ใส่แมสอย่างที่บอกการเล่นการพนันนี่น่าจะไม่ได้ใส่แมสเพราะทำให้มันปิดการแพร่ระบาดไปเพราะฉะนั้น ในมาตรการที่ผมสั่งปิดบ่อนชนงัวชนไก่กัดปลา ปิดไปตั้งนานก่อนหน้านี้แล้วครับผับบาร์คาราโอเกะก็ปิดไปแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่เล่นนี่คือเล่นแบบฝ่าฝืนคำสั่ง ของผมคำสั่งจังหวัด ตามพรบควบคุมโรคนะครับตามพรบที่ตามคำสั่งจังหวัดที่เราสั่งการไปมีความผิดครับ รวมถึงกฎหมายของพรบการพนันก็ผิดอีก นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อพูดดีๆแล้วท่านยังแอบท่านยังทำ ผมก็ต้องเพิ่มมาตรการจากเบาไปหาหนัก นะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยผมถึงมีคำสั่ง นะครับเรื่องของการแต่งตั้งชุดเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษของผู้ว่าการจังหวัด ของผมเองเลย นะครับมีท่านปลัดจังหวัดเป็นประธานท่านป้องกันจังหวัดเป็นเลขา ชุดนี้เป็นชุดที่สามารถเข้าไปจับกุมได้ทุกอำเภอ อาจจะบูรณาการกับอำเภอด้วยก็ได้ แต่ถ้าเป็นความลับมากๆไม่ต้องบูรณาการครับชุดนี้ออกไปจับกุมเลย นะครับวันนี้เราทำเรื่องของการเพิ่มเติมให้พี่น้องประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสให้ผมหน่อย นะครับเพราะบางทีเจ้าหน้าที่ของเราเองเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ของเราเองบางทีเขาอาจจะไม่รู้จริง หรืออาจจะมีเจ้าหน้าที่บางคนที่แอบไปรับอะไรก็ผมก็ไม่รู้นะมีหรือไม่มีผมไม่รู้แต่ว่าอย่าให้เจอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดปฏิบัติการของผมก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ในการที่พี่น้องประชาชนช่วยแจ้งเบาะแส ของบ่อนการพนันหรือใครที่แอบเล่นการพนัน นะครับตอนนี้สั่งการไปทุกอำเภอในอำเภอแล้วว่า ถ้าเกิดการเล่นบ่อนการพนันในพื้นที่ไหน ให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ปกครองท้องที่ก่อนว่า ท่านรู้ไหมว่าเขามีการเล่นนะครับไอ้บ่อนตรงนี้มันเล่นอยู่นานแล้วชาวบ้านเขาชี้จุดได้เนี่ยถามว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านรู้ไหมเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นรู้ไหม นะครับอันนี้ก็เป็นการ เรียกว่าช่วยกันชี้เบาะแส นะครับแล้วก็ดูว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเราทำตามหน้าที่ในฐานะฝ่ายปกครอง นะครับก็ย้ำท่านนายอำเภอไปว่า เรื่องของบ่อนการพนันตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า คลัสเตอร์ของวังวิเศษเนี่ย เป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็พี่น้องประชาชนเดือดร้อน นะครับ เราคิดว่าเราจะประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคประมาณวันศุกร์เดี๋ยวดูอีกทีว่าศบคมีข้อมูลอะไรไหม ซึ่งผมคิดว่ากำลังจะเสนอมาตรการว่า ถ้าเกิดกรณีเกิดการ สาเหตุจากการติดเชื้อโควิด -19 จากบ่อนการพนัน จะให้คนที่ ร่วมเล่นการพนันนอกจากผิดพรบการพนันแล้วเนี่ย ถ้าโดนกักตัวนะ จะให้คนคนนั้นจ่ายค่า LQ เอง นะครับค่าที่เอาต้องไปกักตัวใน LQ ให้เขาจ่ายเอง รวมถึง ญาติพี่น้องเขาถ้าเกิดติดด้วยก็ต้องจ่ายเองเราไม่จ่ายให้ยกเว้นค่ารักษาพยาบาลนี้เราต้องจ่ายให้เขาอยู่เพราะกฎหมายกำหนดไว้นะครับก็นะครับผิดกฎหมายเรื่องของเล่นการพนันแอบเล่นการพนันแล้วก็คุณก็ต้องจ่ายค่า LQ ของคุณเอง ติด14วันวันละ600คุณคูณเอาเอง นะครับก็ไปจ่ายเองนะครับทางรัฐไม่จ่ายให้นะครับอันนี้ ผมเน้นย้ำว่า เรื่องของการลักลอบเล่นการพนัน จังหวัดพยายามเข้มงวดตลอดเวลาท่านครับวันนี้ท่านผู้การมานั่งอยู่ด้วย เดี๋ยวให้พี่น้องสื่อมวลชน การันตีกับท่านผู้การได้ตอนนี้ผมสั่งการนอกจากท่านนายอำเภอแล้วเนี่ย ผมสั่งการท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรไปในเรื่องของการร่วมในการเข้มงวดกวดขัน นะครับในการดูพื้นที่ด้วยนะครับสะท้อนไปถึงผู้กำกับในแต่ละอำเภอด้วย นะครับมีหนังสือสั่งทางท่านรองกรมนฝ่ายทหาร บูรณาการกำลังทหารลงไปด้วยนะครับหน่วยงานความมั่นคง3หน่วยหลักๆนะครับจะต้องเป็นแขนขาให้ผมในการที่จะไปสอดส่องดูแล นะครับ ย้ำพี่น้องว่า ช่วยแจ้งเบาะแสมาก็แล้วกันนะครับถามว่าจังหวัดเอาจริงไหมเอาจริงแต่ว่า อย่างที่กราบเรียนว่าผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างนะครับก็ให้พี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาก็แล้วกันนะครับ